สื่อมวลชนนะคะพวกเราก็คือทีมโฆษกของร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนะคะในวันนี้นะคะมาแถลงความคืบหน้าค่ะดิฉันนางสาวธนิกานต์ พรพงษาโรจน์ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการนะคะก็ขอแถลงถึงใจความสำคัญนะคะวันนี้เรามาประชุมกันนะคะมีวาระการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนะคะโดยสาระสำคัญนะคะวันนี้เราประชุมกันถึงมาตราที่8นะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญชาติค่ะโดยหลักการนะคะที่เรายึดถือกันมาตลอดของที่ประชุมนะคะคือเรื่องของความแตกต่างหลากหลายนะคะ ในเรื่องของทางเพศสภาพก็ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของความเท่าเทียมที่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะตอนนี้นะคะจากเดิมนะคะมาตรา8เนี่ยกำหนดเรื่องสัญชาติเอาไว้ว่าการจดทะเบียนคู่ชีวิตจะทำได้ต่อเมื่อบุคคลทั้งสองมีสัญชาติไทยหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสัญชาติไทยคือมีข้อกำหนดเรื่องเกณฑ์สัญชาติมานะคะก็จะไม่เหมือนในส่วนของ คู่สมรสนะคะมันจะเป็นความแตกต่างและด้วยตอนนี้คณะกรรมาธิการเรานะคะก็มีมตินะคะให้ตัดมาตรานี้ออกไปทั้งมาตราแปลว่าเปิดกว้างถ้าเกิดว่าต่างชาตินะคะ จะสามารถมาจดเป็น partnership หรือว่าคู่ชีวิตในประเทศไทยก็จะกระทำได้ซึ่งเรามองไปถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนต่างๆนะคะหรือการท่องเที่ยวที่จะได้จากชาวต่างชาติด้วยแต่ก็แน่นอนค่ะก็มี การสงวนความเห็นเอาไว้นะคะจากชั้น กฤษฎีกาที่ผ่านมานะคะมีข้อห่วงใยในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาก็ดีนะคะอิสลามหรือว่าศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็มีในเรื่องของ ที่สงวนเอาไว้ในชั้นกฤษฎีกาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่อย่างไรก็ดีค่ะวันนี้เป็นมติเป็นที่เรียบร้อยนะคะคือเราต้องการให้เท่าเทียมกันเหมือนปกติแล้วถ้าชายหญิงนะคะมาสมรสเป็นต่างชาติทั้งคู่มาสมรสในประเทศไทยกระทำได้นะคะตอนนี้ในพรบคู่ชีวิตก็เหมือนกันค่ะเราเปิดกว้างสามารถมาจดเป็น partnership หรือว่าคู่ชีวิตถ้าเป็นต่างชาติทั้งคู่ในชั้นนี้นะคะกระทำได้อันนี้เป็นประเด็นแรกนะคะที่อยากจะแจ้งนะคะ